Check, check, check this out.
สวัสดีครับ ฝากกดติดตามเพจอ้นใหญ่เมืองเหน่อฟาร์มด้วยนะครับ ฟาร์มอ้นจังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆ เรื่องราวดีๆในการอัปเดตข้อมูลต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของเรื่องในการเลี้ยงอ้น การผสมพันธุ์ ข้อมูลของการซื้อขายนะครับ ของทางช่องเรา สามารถกดติดตามได้ที่ใต้ลิงก์ ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ
ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องสายพันธุ์อ้นนะครับ ว่ามีกี่สายพันธุ์นะครับ แต่ละสายพันธุ์เนี่ยแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ก็มันจะมีอยู่ทั้งหมดนะ3สายพันธุ์นะครับ ก็คือ อ้นเล็ก อ้นกลาง อ้นใหญ่ อ้นเล็กเนี่ยจะตัวขนาดไม่ ตัวนิดเดียวครับ จะขนาดปกติตีสักประมาณครึ่งโลครับ ตัวหนึ่งอะ แล้วก็อ้นกลางอาจจะอยู่ที่น้ำหนักโตเต็มที่จะอยู่ที่ประมาณ1โลถึง2โลครึ่งนะครับ โดยประมาณ แต่ส่วนใหญ่ก็น่าจะอยู่ประมาณโลกว่าไม่เกิน2โลครับ แต่ว่าที่เคยตัวที่ผมเคยทำให้ดีที่สุดนะครับ มันอยู่ที่2โลครึ่งนะครับ แต่ก็ได้แค่ตัว2ตัวนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกตัวที่จะขึ้นไปได้ขนาดนั้นนะครับ แล้วก็มันก็จะมีอ้นใหญ่นะครับ อ้นใหญ่นี่ก็จะอยู่ที่น้ำหนักตั้งแต่ น้ำหนักของอ้นใหญ่นี่ก็จะอยู่ขึ้นโตเต็มที่ก็จะอยู่ที่1โลถึงเคยที่ผมเคยเห็นสูงสุดก็จะมี7โลนะครับ แต่ว่า7โลนี่ก็ผมก็เพิ่งเคยเห็นแค่ ตัวเดียวนะครับ ส่วนใหญ่อ้นใหญ่ก็จะอยู่ระดับ3ถ้าระดับมาตรฐานของน้ำหนักอ้นใหญ่ครับ มันจะอยู่ที่ประมาณ3โลโก3โลขึ้น ถ้าอ้นใหญ่น้ำหนัก3โลกว่าเนี่ยครับ3โล4โลอันนี้ถือว่าโอเคแล้วครับ เราซื้อลูกอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้า4โลนี่ก็ถือว่า4โลขึ้นนี่ก็ถือว่าใหญ่แล้วนะครับ ส่วนที่ พวกที่ว่า5ขึ้นไป5โล6โลเนี่ยครับ มันส่วนน้อยนะครับ ที่ว่าจะขึ้นไปได้ยิ่ง6โล7โลนี่แบบน้อยมากครับ ที่ว่าจะขึ้นไปได้ขนาดนั้นนะครับ5โลพวก5โล6โล7โลนี่ไม่ใช่ว่าทุกตัวจะขึ้นไปได้นะครับ ส่วนใหญ่น้ำหนักมาตรฐานก็ผมก็บอกอีกทีนะครับ ว่ามันอยู่ที่ประมาณ3โลนะครับ3โลกว่า4โล จะอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ มันจะมีประเภทที่ว่าอ้นใหญ่ที่ว่า ยังไงอ่ะเป็นอ้นใหญ่แต่ว่าน้ำหนักตัวมันจะอยู่ที่โตเต็มที่ที่ว่าเป็นพ่อแม่พันธุ์โลกว่า2โลอะไรประมาณเนี้ย ไอ้พวกเนี้ยบางทีพ่อคือยังไงอ่ะ บางทีมันจะเป็นพวกอ้นป่าครับ แล้วแบบคืออยู่ในป่าเขากินอาหารไม่สมบูรณ์ใช่ไหมครับ มันก็เลยทำให้โครงสร้างของพวกนี้มันจะตัวเล็กกว่าปกตินะครับ จึงทำให้คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดนะครับ นึกว่าเป็นอ้นกลาง แต่ว่าจริงๆมันไม่ใช่อ้นกลางนะครับ มันคืออ้นใหญ่เพียงแต่ว่าเขาแค่กินอาหารไม่สมบูรณ์นะครับ ก็ถ้าสมมุติว่าถ้าแบบ อยากได้ลูกตัวใหญ่ๆหน่อยก็แนะนำให้ซื้อระดับ3โล4โลขึ้นนะครับ ส่วนที่ว่า5โลเนี่ยมันไม่ใช่ทุกตัวที่จะขึ้นไปได้นะครับ5โล แต่ก็ถ้าอยากได้ก็ ซื้อที่แบบพ่อแม่มันใหญ่ๆอะครับแต่ว่าถ้ายังพ่อแม่ใหญ่ราคามันก็จะสูงขึ้นไปอีกนะครับถ้าสมมุติว่าเป็นลูกของพ่อแม่ใหญ่นะ แล้วก็ ส่วนลักษณะจะเป็นยังไงก็ เดี๋ยวตามไปดูในคลิปกันเลยครับ สวัสดีครับ
ก็ อันนี้จะเป็นลักษณะของอ้นกลางนะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ โลครึ่งถึง2โลครึ่งนะครับที่ผมทำได้ดีสุดนะ แต่ก็ส่วนมากจะอยู่ที่ประมาณโลกว่า2โลนะครับ ลักษณะขนจะเป็นสีออกน้ำตาล หรือไม่ก็ ดำนะครับ ส่วนลักษณะขนเขาจะนุ่มกว่าอ้นใหญ่นะครับ ถ้าเป็นอ้นอันนี้คือลักษณะของสีอ้นกลางธรรมดานะครับ สีขนจะเป็นสีเดียวกับทั้งตัวนะครับ ถ้าเป็นอ้นกลางธรรมดานะ ก็ส่วนตัวนี้จะเป็นลักษณะอ้นกลาง ขาวตาดำนะครับ ขนจะนุ่มมากครับถ้าใครแบบชอบแบบขนนุ่มๆนะ ที่มันจะเป็น เหลืองๆอันนี้ไม่ใช่เลย <laughs> มันเขาเปื้อนนะครับ จะเป็นสีเดียวกันทั้งตัวเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมเอา ตาแดงมาให้ดูอีกชนิดหนึ่งครับ กลางขาวตาแดงนะครับ นี่ครับ ก็สีปกติจะเป็นตัวนี้เลยนะครับ สีที่ว่าแบบเป็นดั้งเดิมเลยนะครับเมื่อ นี่เป็นพ่อพันธุ์เมื่อสมัย5-6 ปี6 ปีแล้วมั้งครับ นี่ครับเห็นแก้มเขาไหมครับแก้มจะเป็นสีส้มนะครับ ตัวจะสีดำ แต่ไอตัวเนี้ยแก้มมันจะออก ส้มดำๆกว่าปกตินะครับถ้าเป็นปกติมันตรงนี้มันจะเป็นส้มอย่างเดียวนะครับช่วงแก้มอะ แต่ว่าไอเนี้ยมันจะออก เข้มกว่าปกติหน่อยหนึ่ง แต่ผมว่าถึงมันเข้มมันสวยดีผมชอบผมก็เลี้ยงไว้ แต่ถ้าปกติอ่ะมันจะเป็นแค่ตรงนี้จะเป็นดำนะครับ แล้วก็แก้มมันจะเป็นสีส้มแต่อันเนี้ยมันช่วงแก้มมันจะส้มดำๆนะครับ มันจะออกแบบเป็นยังไงเป็น มันจะแดงคนละแบบอะครับมันจะเป็นแดงทึบๆอะครับ แต่ในกล้องมันแสงมันไอ้นี่มันก็เลย ดูไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ครับสีมันจะต่างจากไปจริงนิดนึงครับ แต่ก็ประมาณนี้ครับไม่ได้ห่างมากเท่าไหร่ นอกจากไอ้ตัวที่แบบปลายขนมันขาวๆอะครับไอ้พวกนั้นมันสีมันจะเพี้ยนๆหน่อยครับ ตัวนี้จะเป็นลักษณะอ้นใหญ่นะครับสีปกติ สาธุ ตัวนี้มัน <laughs> ตอนนี้มันยุบมาหน่อยครับเมื่อก่อนมันอ้วนตักเลย จะผสมนะครับเลยลดน้ำหนักลงมาหน่อย แล้วก็นี่ก็อึ้งอ้างนะครับตัวนี้ ก็ลักษณะอ้นใหญ่นะครับก็จะเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแก้มสีส้มนะครับตรงแก้มครับ จะเป็นแก้มส้มส่วนตัวก็จะเป็นลายสีดำนะครับ แล้วก็จะมี บากตรงกลางหัวนะครับ อันนี้คือลักษณะสีอ้นใหญ่ปกตินะครับ เห็นไหมครับ อีทูนี่ยัง5 โลอยู่ปะ
มัน5 โลกว่า
น่าจะอยู่ตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ5 โลแล้วเพราะว่ามันลดมาหน่อยเองแล้วครับ ก็เดี๋ยวเอาสีที่จืดกว่านี้มาให้ดูครับ นี่จะเป็น อีกสีหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันก็ ถ้าสีอย่างนี้มันก็จะ ราคาสูงขึ้นมาอีกนิดนะครับ ยอดนี้อะไร
ลองช่าง
ตอนนี้ถึง5ไหม
เดี๋ยวลองช่างก่อน
เหมือนมันยุบยุบเนาะ
ก็แม่ยุบมัน
ตอนนี้อยู่4 กว่าๆนะครับ
เริ่มมันนี่แล้วแม่
ลักษณะสีเขาจะอ่อนกว่าจะจืดกว่าปกตินะครับ อย่างเมื่อกี้ก็ยังถือว่าไม่เข้มสุดนะครับถ้าเข้มสุดมันจะเป็นลายดำปึ๊กเลยตรงนี้ครับ อย่างนี้ก็ราคาจะสูงขึ้นมาอีกหน่อยนะครับถ้าเป็นลูกของแบบที่มันจะเป็นสีแนวนี้นะครับ ยิ่งตัวใหญ่แบบนี้ด้วยก็มันจะ ราคาขึ้นมานิดนึงครับ จะมีเป็นสีแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นสีที่บีดออกมาแล้วนะครับ ถ้าตัวจริงอ่ะมันจะออกเป็น เริ่มออกลายทองเต็มตัวแล้วนะครับแต่ว่า มันยังออกโคนๆอยู่ครับ ลองดูข้างๆครับเห็นไหมครับ แดดมันส่องอะครับแล้วมันเห็นไม่ชัดอะ ถ้าแบบนี้มันก็จะราคาสูงขึ้นมาอีกนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ แต่ว่าลายดำก็ยังคงอยู่นะครับ เหมือนมันเห็นไม่ชัดนะครับ สีในนี้เหมือนมันจืดกว่าครับ มันแดดมันส่องแล้วเหมือนมันสะท้อนขนเป็นขาวๆครับ แต่จริงๆมันไม่ใช่อะ มันจะออกแบบ ส้มๆเหลืองๆทั้งตัวครับ อันนี้จะเป็นอย่างตัวนี้จะเป็นลูกของพ่อขาวนะครับ พ่อขาวตาแดงแล้วก็แม่สีทอง เดี๋ยวผมเอาแม่ให้ดูครับ ก็ตัวนี้จะเป็น อ้นใหญ่ขาวตาแดงนะครับ อันนี้จะเป็นตัวพ่อนะครับ ที่ว่าผมบอกอะ แต่ว่าสีมันจะเหลืองๆหน่อยเขาเปื้อนนะครับ นี่ลักษณะนะครับ ลักษณะอ้นใหญ่ก็ขนเขาจะแข็งกว่าอ้นกลางนะครับ ถ้าพวกอ้นใหญ่ที่ว่าเป็นเผือกครับ สีเขาจะลายเดียวกันทั้งตัวเลยครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นลักษณะที่ว่าแก้มจะเป็นครีมนะครับ พวกนี้ก็จะราคาสูงขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ เห็นไหมครับ เพราะว่าถ้าเป็นอ้นใหญ่ปกติอ่ะแก้มเขาจะเป็นสีส้มเลยนะครับ แล้วก็ลายตรงนี้จะเป็นดำหมดเลย เห็นไหมครับ ที่เขาเรียกกันอ้นแก้มขาวแก้มครีมอะไรก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าอันนี้จะเป็นออกครีมครีมครับ แต่เพราะว่าถ้าจะเป็นขาวเขาตรงนี้เขาจะเป็นออกเป็นสีขาวนะครับ แต่ว่าราคาอันนั้นก็จะสูงนะครับ เดี๋ยวผมเอาแบบสีธรรมดาแบบจริงๆมาให้ดูเลยครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ
Check, check, check this out.